ถึงแม้ว่าอายุสภาใกล้จะหมดลงแต่เรื่องที่เข้าสู่กรรมาธิการก็ยังคงมีอยู่นะคะกับกรณีล่าสุดกรรมาธิการปปช.ได้รับการร้องเรียนจากคุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจค่ะที่มีคำสั่งโยกย้ายและตัวผู้ที่ถูกย้ายและเครือข่ายในพื้นที่เขามองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ในพื้นที่ก็ยังคงมีปฏิกิริยานะคะตัวแทนชาวบ้านนักเรียนเครือข่ายภาคประชาชนไปร่วมในเวทีคัดค้าน คำสั่งย้ายไม่เป็นธรรมกรณีการย้ายคุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจจากโรงพยาบาลจะนะให้ไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยนะคะ คำสั่งย้ายในครั้งนี้ก็มีมุมมองมาจากนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะไปส่งผลต่อคะแนนนิยมของภูมิใจไทย ซึ่งจะต้องดูกระบวนการว่าการย้ายถูกต้องหรือไม่ค่ะ
เรื่องเนี่ยการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องความรู้สึก ตอนเนี้ยคนในพื้นที่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผอ.อำเภอจะนะโรงพยาบาลจะนะเนี่ยที่ผอ.ท่านนี้นะครับถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า งั้นคนในพื้นที่ต้องเริ่มใช้คำว่าความรู้สึกมากกว่าเหตุผล งั้นภูมิใจไทยต้องแก้ให้ได้ว่า ถ้าไม่อยากให้เป็นความรู้สึกมากกว่าเหตุผลก็ต้องออกมาอธิบาย กระบวนการ การย้ายตามระเบียบบริหารการแผ่นดินที่ทำเนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไร ถ้าถูกต้องเนี่ยเหตุผลอยู่เหนือความรู้สึกแน่นอนครับ
นอกจากชาวบ้านไม่เห็นด้วยแล้วนะคะเขายังมีข้อเสนอว่า ควรจะให้คุณหมอสุภัทรเนี่ยยังคงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะแล้วก็นั่งรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยแทนที่จะโยกย้ายไปเลยนะคะ ส่วนที่รัฐสภาค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ รับหนังสือจากนายแพทย์สุภัทรนะคะที่มาร้องเรียนด้วยตัวเองเช่นเดียวกันว่าการโยกย้ายในครั้งนี้ไม่เป็นธรรมโดยอ้างถึงข้อพิรุธว่า มีการสั่งย้ายจากผู้ตรวจราชการที่เพิ่งจะไปดำรงตำแหน่งได้เพียงเดือนเดียวตามปกติการโยกย้ายเป็นอำนาจของปลัดกระทรวงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ปลัดเป็นคนลงนามแต่ทำหนังสือระเบียบการย้ายขึ้นมาใหม่และให้อำนาจผู้ตรวจราชการสามารถมาย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนได้ชัดเจนว่าสอกเขาถึงความไม่มีธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในขณะเดียวกันยังได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องป้ายนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่มีรูปรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลอย่างเด่นชัดนะคะซึ่งอาจจะทำให้ถูกตีความได้ว่าเป็นการหาเสียงหรือไม่จึงนำเรื่องนี้มาให้กรรมาธิการปปช.ได้ตรวจสอบด้วยนะคะซึ่งทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าจะนำหลักฐานที่ได้รับรวมไปถึงข้อสังเกตเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายว่าผิดปกติหรือไม่เข้าสู่กรรมาธิการต่อไปค่ะ